เราได้บ้านตอนไหนคะ
มหาลัยค่ะ พอหลังจากมต้นเรารู้แล้วโอ้โหมันมาหลักพัน คือยังไงน่าจะไปล้านยังไม่ได้ค่ะ ก็เลยมาวางแผนตอนมปลายขึ้นมสี่ก็เลยต้องวางแผนว่าแล้วจะเรียนอะไรเพื่อให้ตอนจบมาค่ะ ถึงจะได้มีบ้านกับมีรถตอนที่ทำงานค่ะ ตอนแรกคือวางไว้ว่าทำงานแรกๆก่อนค่ะ แต่ตอนหลังค่อยมาเปลี่ยนเป้าหมายเป็นว่าภายในมหาลัยต้องมีค่ะ พอตอนนั้นก็เลยมาวางแผนก่อน เพราะว่าต้องเช็คค่าเทอมค่ะ เพราะว่าทราบแล้วว่าทางแม่ค่ะไม่มีเงินค่าเทอมแน่นอนค่ะ คราวนี้พอขึ้นมปลายค่ะ ใจตอนแรกคือก็ใฝ่ฝันอยากเป็นหมอค่ะ แต่ว่าเรียนนานแล้วคราวนี้ค่ะ คุณแม่ก็อายุมาก ถ้าเกิดว่าเรียนหมอสมมุติว่าถ้าเรียนได้แล้วเกิดเรียนหมอเนี่ยกว่าจะเรียนจบทำงานใช้ทุน เกิดต้องต่อเฉพาะทาง
อืม
เออ
แปดปี
เราเกรงว่าแม่จะจะไม่แข็งแรงพอที่จะอยู่ถึงค่ะ คราวนี้เลยมาว่างั้นเอาอะไรดีก็เลยสรุปมาเป็นวิศวะค่ะ พอเราเข้ามหาลัยได้ค่ะ ทางมหาลัยจะมีทุนให้
อืมแสแสดงว่าเรียนหนังสือเก่งด้วยใช่
แต่
อืม
ไหม
คือจริงๆแล้วก็คือเอาทุกอย่างค่ะ คือทั้งทุนยากจนทุนเรียนดีถ้าขอได้ก็ขอด้วย
อ่า
ค่ะคราวนี้พอถ้าเราเข้ามหาลัยไปได้อะมหาลัยจะมีทุนประเด็นปัญหาคือค่าเทอมเทอมแรกที่จะวันลงทะเบียนหลังจากที่เราสมมติ entrance ติดวันนั้นน่ะเราจะต้องเข้าไปให้ได้ก่อน
เราค่อยขอทุน
แต่วันลงทะเบียนเนี่ยเราเราไม่มีเงินแล้วค่อยไปขอทุน เพราะนั้นขออย่างเดียวคือขอทุนแค่เทอมแรกที่จะเอาเข้าไปตอนที่ entrance ได้เนี่ยค่ะ
อืมโอเค
ก็เลยจะต้องวางแผนตอนมห้าก็เลยไปคุยกับสภาสังคมสงเคราะห์ค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนก็เดินไปค่ะ ซึ่งทางสภาสังคมมาดีกับเรามากเลยค่ะ คือจริงๆไม่ได้มีทุนสำหรับเรื่องเรียนนะคะ ก็จะเป็นทุนช่วยเหลือเกี่ยวกับทำมาหากินค่ะ ก็ถามว่าแม่ทำอะไรได้บ้างบอกทำอาหารได้ ขายข้าวแกงได้ ก็เลยซื้อรถเข็นให้ค่ะ ให้แม่ตอนนั้นเราก็ย้ายบ้านประกอบคู่กันไป ตอนนั้นไปอยู่หมู่บ้านนักกีฬาแล้วค่ะ ก็ของตัวเองทางสภาสังคมก็เห็นใจบอกเอาอย่างนี้ ถ้าคิดว่ามุ่งมั่นและวางแผนได้แบบนี้เนี่ย ถ้าติดส่วนของวิศวะ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรหรือจุฬาค่ะ จะหาค่าเทอมเทอมแรกให้
อ่า
อืม
ค่ะ
ในที่สุดติดที่ไหนครับ
ติดที่วิศวะเกษตรค่ะ
วิศวะเกษตรนะ
อืม
ค่ะ
ครับโอ้เป็นหญิงสาวที่นับว่าเรียนหนังสือเก่งเลยอ่า
เก่งมากเก่งมาก
ใช่ค่ะ คราวนี้พอเข้ามหาลัยได้ใช่ไหมคะ คราวนี้อุ้ยรายรายการยางานน่ะยาวเหยียดเลยค่ะ เพราะว่ามหาลัยอะค่ะจะทำงานได้เยอะมากเลย คราวนี้อย่างแรกเลยวิศวะเขาจะสอนพิเศษกันก่อนค่ะ ก็สอนพิเศษค่ะ เป็นติวเตอร์ค่ะ
อือหือ
ก็สอนไต่มาตั้งแต่ชั่วโมงละแปดสิบค่ะ ก็เป็นชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบ ชั่วโมงละสี่ร้อยค่ะก็
โอ้ติวเตอร์สวยจังเลยอ่ะ
สอนพิเศษไปค่ะ
นักเรียนก็ต้องเยอะล่ะดูติวเตอร์สวยอ่ะ
เออติวเตอร์สวย
ก็สอนสถาบันบ้างสอนตัวต่อตัวบ้างค่ะ คราวนี้แล้วก็พอระหว่างที่สอนนะคะก็ก็เวลานั่งอยู่กับเพื่อนที่คณะค่ะ ก็ได้ยินมีมีเพื่อนคณะอื่นเดินมาคุยค่ะ ก็บอกว่าไปทำงานมามอเตอร์โชว์ค่ะ
เอ้า
ได้เงินเยอะเลยสิบวัน
อืม
คราวนี้ก็ก็แบบว่านั่งฟังเขาไปเรื่อยๆค่ะ จับใจความได้แบบนี้แบบนี้ ก็เลยอ๋อเหมือนเดิมเพราะยังไม่มีโทรศัพท์สมัยนั้นก็ก็หยอดตู้เหมือนเดิมค่ะ คราวนี้ก็โทรไป อยู่รถยนต์ยี่ห้อหนึ่งแล้วรับอยู่พอดีค่ะ รับผ่านเอเจนซี่
อืม
ค่ะ ก็เลยเอ่อไปสมัครวันนี้ก็ถามเขาก่อนว่าคนสมัครทั้งหมดกี่คนหกร้อยคน แล้วก็รับสี่คนค่ะ
สี่คนจากหกร้อย
ใช่ค่ะ ก็เกือบจะถอดใจแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือ ระหว่างสมัครเราก็ไม่ได้เสียอะไรค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้ค่ะ ก็ได้ถามค่ะหลังจากที่ได้ไปแล้วค่ะว่าเอ้ยทำไมก็เหมือนกับ ก็จะมีความแปลกใหม่อย่างหนึ่งเห็นความทุ่มเทค่ะว่าเป็นนักศึกษาวิศวะยังไม่สมัยนั้นนักศึกษาวิศวะส่วนใหญ่ก็เรียนอย่างเดียวค่ะ ก็ไม่น่าจะมาทำพริตตี้ได้ค่ะ แล้วก็
อันนี้คือชุดพริตตี้สมัยนั้นเหรอคะ
สมัยนั้น
อ๋อ
นี่น่ารักนะ
<laughs>
เนี่ยจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นี
ถ้าเป็นกาง่เกงก็จะแบบนี้ค่ะ
เออใส่กางเกงขาสั้น
น่ารัก
ค่ะ
เออเก๋ดี
ค่ะ
เอาละครับ
ก็เลยจะทำงานคู่กันก็คือเป็นติวเตอร์ด้วยค่ะ แล้วก็ถ้าวันไหนมีงานพริตตี้ก็ก็ทำพริตตี้ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมดเนี้ยค่ะ เก็บเงินได้เยอะมากในส่วนของเอ่องานแรกที่ได้อะค่ะ ตอนนั้นได้เป็นเงินเดือนด้วยค่ะ แต่ว่าทำเดือนหนึ่งไม่กี่วันไม่ได้เสียการเรียนค่ะ ก็เลยเอาเงินเนี่ยไปดาวน์บ้านคือสมัยนั้นนะบ้านเนี่ยจะเหมือนคอนโดสมัยนี้คือว่าจะซื้อกับกระดาษค่ะ
อืม
ซื้อในห้างเดินห้างอยู่แล้วเขาก็ขาย
อืม
แล้วเราก็ซื้อแล้วก็ผ่อนดาวน์ไป ยี่สิบสี่ งวด
อืม
ค่ะ แล้วเราก็มองว่าตอนนั้นตอนนั้นอยู่ประมาณปีสองค่ะ ซึ่งพอ ยี่สิบสี่ งวดจบปีสี่ ก็สามารถที่จะกู้ธนาคารแล้วก็มีบ้านได้แล้วค่ะ
โอ้โห
อืม
ค่ะ แต่แต่ชีวิตไม่ได้ราบรื่นแบบนั้นค่ะเพราะว่าจบมหาลัยตอนปี
เออ เอา
สี่สิบ เศรษฐกิจต้มยำกุ้งค่ะ
เอาพอดี
บ้านไม่ขึ้นโครงการค่ะ ที่จ่ายมาทั้งหมดเลยสองปีอะค่ะ
อืม
ไม่เหลือเลยค่ะ
เป็นศูนย์
ค่ะ
อ๋อยอ
แต่ว่าดีที่เก็บเงินไว้ตลอด คือเงินจากสอนพิเศษกับอย่างอื่นก็คือมีมาตลอด ก็คือเก็บทั้งหมดคือ คือ
แล้วโครงการไม่ให้คืนด้วยเหรอคะ
ไม่ให้คืนค่ะ เพราะโครงการก็ไม่ไหวเหมือนกัน ก็เลยบ้านที่เช่าอยู่ก็คือเช่ามาตลอด แล้วก็ย้ายมาตลอดตอนมหาลัยเนี่ยมาย้ายจากเปลี่ยนจากกรุงเทพกรีฑาค่ะ ก็ย้ายมาอยู่โชคชัยสี่เหมือนเดิม แต่ว่าจะเป็นเช่าบ้านอีกหลังนึง ซึ่งบ้านหลังนั้นน่ะเอ่อมีคนอื่นเช่าอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เหลือห้องว่างอยู่หนึ่งห้อง ก็เลยอยู่กับแม่ ค่ะห้องเดียว เอ่อคราวนี้เนี่ยตอนที่เวลาที่ได้เงินมานะคะ อย่างสมมุติว่าสอนพิเศษที่เป็นตัวต่อตัวเราจะได้เหมือนจริงๆศัพท์ตอนนี้เขาจะเรียกเหมือนเบี้ยหัวแตกได้มาสองร้อยห้าสิบ สี่ร้อย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยค่ะคือไม่ได้ใช้เลย ก็จะเอาไปลงทุนต่อ อย่างเช่นแม่ก็จะแบบเราเป็นสไตล์ชาวบ้านชาวบ้าน แม่ก็จะรู้จักแบบว่าวินมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็จะซื้อเสื้อวินค่ะ
เนอะ
แล้วแล้วก็ไปปล่อยให้พี่วินเช่า
เฮ้ย
ค่ะ ก็วันละจำไม่ได้ว่าตัวเลขแน่นอนนะคะ
อ๋อ
สมมติห้าสิบหรือร้อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อวัน
อ๋อ
ต่อวันค่ะ
เรามีกี่ตัวคะเสื้อวิน
ตอนนั้นน่าจะมีประมาณ สองสาม ตัว แต่ว่าเอ่อเงินส่วนอื่นเวลาได้มาค่ะ พริตตี้สอนพิเศษอะค่ะ แม่ก็จะ คือ คือพอดีเรามีลูกค้ารายหลักอยู่รายหนึ่งก็คือเจ้าของบ้านเราอะค่ะ มีปัญหาการเงินตลอด
อืม
ก็เลยไปทีละห้าหมื่น ห้าหมื่นจนหลายแสนค่ะ ก็คือสรุปว่าคือก็เหมือนได้ดอกเบี้ยมาค่ะ
เดี๋ยวเจ้าของบ้านที่เราเช่า
ค่ะ
มากู้เงินเรา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ดูดูดิ
แล้วมันก็พอดีพอดีมาบังเอิญว่าบ้านเราไม่ขึ้นโครงการ แล้วทางเจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่ไหวจะจ่ายดอกเบี้ย แล้วก็ไม่มีเงินต้นจะคืน ถ้าอย่างนั้นเราก็มาซื้อบ้านหลังนี้เถอะ
อ่
ค่ะ
อ่า
า เออเอาสิ
<laughs> ก็เลยจากผู้เช่าก็เลยได้เป็นเจ้าของบ้านแต่ว่าก็ก็คือสรุปว่าก็ยังมีส่วนต่างที่กู้ธนาคารค่ะเสร็จแล้วก็ส่วนของคนเช่าเดิมที่เขาอยู่เราก็ให้อยู่เหมือนเดิมค่ะ
อ
ค่ะแล้วก็
อืม
ืม
พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะค่ะเราก็ได้ค่าเช่าจริงๆแล้วว่าค่อนข้างค่อนข้างจะติดใจเรื่องของเรื่องของค่าเช่าค่ะ
เราได้ค่าเช่า
ก็เลยเห็นทางว่าอาถ้าอย่างนั้นจะมาทางนี้
ค่ะ
เออ
แล้วก็เลยจะมีรายรับตรงนั้นมาค่ะ
เอาแหละ
มี
ค่ะ
เออ
บ้านและ
ค่ะ
รถมาตอนไหนคะ?